หนึ่งหมื่นบาท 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 ก็ได้เริ่ม ทำการกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายนะครับให้กับทุกคนฟัง นะครับเรื่อง หนึ่งหมื่น บาทเนี้ย นะครับว่า สถานการณ์มันเป็นยังไง ก็รัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินนะครับก็ได้ตัดสินใจถึงจะมี นักเศรษฐกิจผู้ว่าแบงค์ชาติผู้ว่าแบงค์ชาติอดีต หลายๆคน มาตักเตือนเอาไว้ ว่าการแจกตังค์เนี่ยหมื่นบาทเนี่ย มันจะ ไปกระทบประเทศชาติในทางลบในอนาคต แต่สุดท้ายแล้วรัฐบาลนี้ก็ได้ดำเนินการนี้ตามความสัญญาของการหาเสียง วันนี้โฆษกของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาพูด ว่าสำหรับคนที่ติโครงการเนี้ย นะครับไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ ไม่เข้าใจว่าคนไทยลำบากกันมากมายแค่ไหน นะครับ รัฐบาลทำเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้มีเงินหมื่นบาทไปใช้ ก็โอเคนี่คือ จากฝ่ายโฆษกรัฐบาลนะ และเขาก็บอกชัดเจนนะครับ ว่ามัน ทำให้เห็นได้เต็มหูเต็มตา ว่าคนไทยลำบากแค่ไหนเพราะเมื่อวานเนี่ยมีคนเข้าไปสมัครเป็นสิบสิบล้านคนเลย งั้นคนมันต้องการเงินจริงๆ สำหรับผมเองเนี่ยนะครับผมขอพูด อันนี้อันสุดท้ายเรื่องนี้เรื่องผมจะอธิบายเรื่องระบบให้ฟัง ผมไม่เถียงว่าคนไทยลำบาก นะครับแต่มันลำบากมาจากนโยบายของทุกรัฐบาล นะครับที่ไม่ได้สร้าง อนาคตให้กับคนไทยเลย ไม่มีอุตสาหกรรมใหม่เลย ไม่มีธุรกิจใหม่เลย นะจะเป็นรัฐบาล ตั้งแต่สมัย นู้นสมัยนี้ เพื่อไทยไทยรักไทยประชาธิปัตย์ บิ๊กตู่ ทุกคนมีนโยบายเหมือนกันหมดคือ แจกดีกว่า นะครับเพราะอะไรเพราะแจกมันง่าย สร้างมันยาก แต่เขาก็บอกว่า คุณเลือกพวกเราเข้ามาเองอะนะงั้นไปบ่นอะไรก็จะหยุดจะหยุดตรงนี้นะครับเพราะมันไม่มีประโยชน์แล้ว ที่จะมาติ สิ่งที่รัฐบาลจะอยากจะทำตอนนี้เพราะเขาได้เริ่ม ดำเนินการแล้วถ้าเราพูดเรื่องดำเนินการกัน ก็ทั้งหมดเราห้าสิบล้านคนนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะ ก็จะได้รับเงินหมื่นบาทนั้นนี้ ก็เมื่อรัฐบาลเขาจะแจกแล้ว ถ้าคุณมีสิทธิ์ ที่จะเอาได้นะครับ ผมก็แนะนำนะ ก็มันแจกแล้วอะนะ ใครที่มีสิทธิ์ก็ไปเอาสักแล้วกัน สำหรับท่านที่บอกว่าไม่เอา ไม่เห็นด้วย เพราะศักดิ์ศรี ของตัวเอง อันนี้ผมก็ชื่นชมนะ และเป็นการตัดสินใจของตัวของท่านเอง แต่สำหรับคนที่ไปรับตังค์หมื่นบาทเนี่ย ก็อย่ามีใครไปติเขาเลยก็แล้วกันนะ คุณก็ไม่ต้องอับอายขายหน้า คุณไม่ต้องอะไร มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณตามกฎเกณฑ์ของรัฐบาลตั้งขึ้นมา งั้นถ้าคุณมีสิทธิ์คุณไปรับ ก็ไปรับด้วยศักดิ์ศรีและความภูมิใจว่า ฉันทำได้ สำหรับคนที่ไม่ไปรับ ก็เป็นการชื่นชมให้กับตัวเอง ว่า เอาเงินมาแจก ฉันไม่ใช่ขอทาน ฉันไม่เอาก็ได้ มุมมองมันคนละมุมมองกัน แต่สำหรับคนที่เอานะครับ หรือคนที่อยากได้นะ เมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวฮือฮากันนะ เมื่อเช้าฟังคุณสรยุทธ์ ก็รายงานเรื่องนี้เรื่องระบบมันล้ม ทางรัฐมนตรีช่วยกระทรวง การคลังก็ได้ออกมาพูดว่า มันล้มเพราะคนสมัครเข้ามาเยอะ ผมก็จะคอมเมนต์อย่างเดียว แล้วคุณไม่รู้หรือว่าคนจะสมัครเยอะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็ใจเย็นนะครับ อุปสรรคมันมีได้ ก็อย่างน้อยขอให้รัฐบาลเนี่ย แทนที่จะหาเหตุผลที่จะมาอ้างว่าจะมาล้มเนี่ยนะ ก็ช่วยกรุณานะ ไปคอมเมนต์ ไปติ บริษัทที่ได้รับจ้างมาทำสิ่งนี้ นะครับ แล้วก็ปรับปรุงให้รีบเร็ว เพราะเมื่อวานเพียงไม่กี่ล้านคน ก็ล้มแล้ว ก็หวังว่ามันจะไม่ล้มอีก นะครับ ก็ไม่เป็นไร อันนี้เรา เข้าใจกันนะ เรื่องที่สองมีหลายคน ที่บอกไม่กล้าสมัครเข้าไป กลัวเดี๋ยวรัฐบาลจะมาสปาย จะได้ข้อมูล เดี๋ยวจะเอาไปขายให้กับพวก call center อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจจะเอาเงินหมื่นบาทแล้วนะ โอ้ยกลัวเรื่องนี้ ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยข้อมูลที่เราให้กับรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่หมอพร้อม พร้อมเพย์ นะบัตรประชาชนเราเนี่ย มันก็เป็นเอกสารที่อยู่กับรัฐบาลมา ตั้งแต่เราได้รับมาแล้ว แล้วเราก็ได้อ่านข่าวตลอดว่าข้อมูลของพวกเราเนี่ยมันหลุดออกไป นะครับ งั้นถ้าคุณยังเป็นห่วงอยู่ว่าถ้าคุณไปลงแอปใหม่เนี่ยแล้วข้อมูลคุณจะหลุดออกไปนะอันนี้สบายใจได้ ถ้าข้อมูลคุณจะหลุดนะจากการบริหารของรัฐบาลนี้รัฐบาลนู้นนะ มันหลุดออกไปตั้งนานแล้วครับ งั้นถ้าคุณอยากได้หมื่นบาทจริงอันนี้ผมค่อนข้างยืนยันได้นะไม่ต้องกลัวหรอก นะเพราะข้อมูลคุณมัน มันมันมีอยู่กับอีกหลายระบบนะครับ งั้นสำหรับเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกนะ ไม่มีประโยชน์แล้ว ที่จะมา ตักเตือน รัฐบาลว่าไม่ควรทำ นะ จ้างกับสร้างดีกว่าแจกแต่เมื่อเขาตัดสินใจแล้วเราก็ต้องดำเนินชีวิต ไปได้ให้ดี นะครับงั้นถ้าคุณได้หมื่นบาทแล้วก็ นะเอาไปใช้ในสิ่งที่มันมีความหมายกับความสำคัญกับคุณจริงปากท้องนะ นะ ก็พยายามเอาเงินหมื่นบาทเนี่ย กินให้ได้นานที่สุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นแล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์กันว่า พออาหารที่ได้ซื้อมาจากเงินหมื่นบาทมาหมดแล้วเนี่ย แล้วเงินหมื่นบาท ครั้งหน้าจะมาจากอะไร จะมาจากอะไร นะครับเดี๋ยวรัฐบาลเขาคงมีนโยบาย แจกแหลกอีกก็ อย่างที่เขาพูดนะผมไม่ได้เถียงเขาหรอกว่าคุณเลือกพวกเราเอง ก็เป็นบทเรียนให้กับคนไทยทุกคนนะครับ แต่ผมขอพี่น้องชาวไทยนะอย่าไปติอย่าไปว่าอย่าไปมองอะไรที่มัน ไร้สาระในการที่ไปต่อว่าคนที่เขารับตังค์ก็เป็นสิทธิ์ของเขาให้เขารับไป นะคุณไม่รับก็เป็นสิทธิ์ของคุณ ไม่ต้องคิดมาก ก็ฝากรัฐบาลก็แล้วกันนะครับว่า หวังว่า ฝ่ายเศรษฐกิจของคุณเนี่ยที่คิดออกมาแล้วว่าการแจกหมื่นบาทเนี่ย มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจจริง ปีหน้า ประชาชนจะ ไม่ต้องมีการรับแจกแล้ว อุตสาหกรรมประเทศไทยจะดีขึ้น ในการแจกหมื่นบาทก็ขอให้มันเป็นจริง แต่ด้วยความเตือนนะครับ ฝากนะนี่ด้วยความหวังดีจริงๆนะ เพราะปัญหาเนี่ยของ ประเทศวันนี้ มันคือการที่ไม่มีธุรกิจใหม่จริงเราเป็นประเทศมันก็เป็นบริษัท ถ้ารัฐบาลไม่รีบคิดนะว่าเราจะทำธุรกิจใหม่อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะมีปัญหาแน่เพราะวันนี้เองเนี่ยอย่างที่เห็นกันนะครับ เว็บไซต์คนจีน ก็เข้ากันมาเยอะผมไม่ติเรื่องเว็บไซต์นะเพราะมันเป็นโลจิสติกที่ดี ที่ติก็คือว่ารัฐบาลยังอำนวย ให้สินค้าจีนราคาถูกมากเนี่ย เข้ามาขายเพื่อจะมาถล่มทลาย เอส เอ็ม อี ของเรา อุตสาหกรรม ของเรา เรามีแต่รับเข้า แต่ตอนนี้เราไม่มีอุตสาหกรรมที่จะผลิตอะไรที่ชัดเจนที่จะส่งออกเลยนอกจากอาหาร สิ่งหนึ่งที่อยากฝากคุณเศรษฐานะ ต้องทำให้สินค้าจีนที่เข้ามาเนี่ย มีมาตรฐานเสียภาษี เท่ากับสินค้าไทย ราคาจะได้เท่ากัน จะได้แข่งขันกันได้อเมริกาอินเดียเขาทำสิ่งพวกนี้หมดแล้ว ทำไมเรายังถึงอำนวย นะเป็นทาสทางเศรษฐกิจให้เมืองจีนอยู่ฝากท่านนายกหน่อยนะครับ สุดท้ายแล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจ ให้กับคุณเศรษฐานะครับกับครอบครัว ที่ได้เสียคุณแม่ไป นะครับก็ในยามนี้นะครับขอให้ทุกคนให้กำลังใจท่านนายกเรานะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าจะมีเรื่องในประเทศไทยเยอะมาก ยุบก้าวไกลหรือไม่ยุบคุณเศรษฐาอยู่หรือไม่อยู่ นะคุณทักษิณ ปลดออกจากเป็นนักโทษ สิงหานี่กำลังจะร้อนมากเลยนะครับก็ มาดูกันสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับ